วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องรถสปอร์ตแข่งขันกันหนักๆนะ มีแค่ สาม แบรนด์เท่านั้นแหละ Lamborghini Ferrari แล้วก็ Mac ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ McLaren ถ้าเป็นภาษาไทยคือ
ชื่อ
McLaren
อ่ะ
<laughs> จุดยืนแบรนด์ของ สาม แบรนด์นี้จริงๆ มันแตกต่างกันมากนะ มันเห็นได้ทั้งแบรนด์เขาเปิดตัวแล้วแบบโฆษณายังไง หรือว่าเรื่อง product ของเขาเป็นยังไง จริงๆ มันมันเห็นได้ชัดเจนนะ Lamborghini จริงๆสิ่งที่เขาขายอ่ะเขาขายสำเร็จเขาเน้นดัง เป็นรถที่ดังที่สุด ถ้าเอา สาม รุ่นนี้เปรียบเทียบกันนะ Lamborghini ดังที่สุด
หมายถึงเสียงเครื่องเสียงท่ออะไรเงี้ย
เสียงเครื่องแบบ ดังแบบไม่จำเป็นอะแล้วตอนถ้าอยู่จอดนะมันแบบมันอยู่ตรงหน้าเลยแบบปังเพื่อโชว์ว่ากูสำเร็จ
กูมาแล้ว
มันคือตะโกนกูมาแล้ว
อ่าอ่า
Ferrari เขาไม่ได้ขายสิ่งนี้นะ ถ้าเราดู material ที่ Ferrari ใช้ จริงๆเป็น material ที่ไม่ได้ดีมากๆ แต่สิ่งที่เขาขายคือแบรนด์ล้วนๆเลย คนที่ซื้อ Ferrari อ่ะเขาไม่ได้ซื้อเพราะรถมันดีที่สุดหรือว่าเร็วที่สุดนะเขาซื้อเพราะว่า history
story ของมันอะไรอย่างเงี้ย
story ของมันมันคือ sport car คันแรก
ของโลกเลย
ของโลกสีแดง sport car ที่เป็นสีแดง
อ่าสีแดงสีแดง
มันมามาแรกเพราะ sport car ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดอะแมคลาเรนครับ บอกจริงนะเน้นเรื่อง material อย่างเดียวเลย จริง ๆ ถ้าเราดูรถ สาม คันอะใช้ material ดีที่สุดอะคือ McLaren ถ้าเราดูข้างใน material ของ McLaren อะเราจะเห็นว่าสิ่งที่เขาใช้คือเรียกว่า monocoque ก็คือเป็น material เดียวที่เขาใช้กับ เอฟ วัน เขากล้าพูดนะช่วยยังไงก็ไม่ตาย สิ่งที่เขาขายคนละอย่าง Lamborghini ขายแบบกูสำเร็จแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ถ้ามึงอยากตะโกนไม่ซื้อกู Ferrari คือแต่กูแบรนด์กูดีสุดนะกูมีแบบ
ตำนานสุดตำนานสุดเอ่อ
ตำนานที่สุดนะแต่ McLaren บอกว่าแต่
performance
วัตถุดิบของ I ดีที่สุด